ข้างหน้าซ้ายมือนะครับที่เห็นเนี่ยจะเป็นอู่แท็กซี่เฮียไอซ์นะครับแยกสามัคคีนะครับ ตรงแยกสามัคคีนะครับ แท็กซี่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นแท็กซี่ส่วนมากจะเป็นแท็กซี่ยึดมานะครับผ่อนงวดไม่หมดบ้างนะครับทางซ้ายนี่นะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นแท็กซี่เฮียไอซ์นะครับอู่เฮียไอซ์นะครับแยกสามัคคี ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับตัวเก่าก็มีนะครับยึดมานะครับ ครับสวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอน สายๆบ่ายๆนะครับสายๆบ่ายๆโอ้แดดร้อนมากท่าน แดดร้อนแล้วก็ครึ้มนะครับ <laughs> แดดร้อนครึ้มผมก็ไม่รู้ว่าจะฝนหรือว่าจะแดดนะครับ ตอนนี้ผมจอดอยู่ตรง วิภาวดี64เหมือนเดิมนะครับจุดจอดนะครับ จอดนี่3 ชั่วโมงแล้วครับ อีก15 นาทีจะเป็น3 ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ท่านก็รู้นะครับว่าหาเงินลำบากนะครับ หาเงินลำบากนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพูดคุยกับท่านนะครับเรื่องการทำมาหากินของแท็กซี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ หรือเพื่อนร่วมงานของผมนะครับเพื่อนร่วมงานโรงงานบริษัทออฟฟิศนะครับ หยุดหมดนะครับหยุดนั่นคือ การพัก จากทำงานอาทิตย์หนึ่งเนี่ย6 วันหรือ5 วันอย่างเงี้ยก็หยุดสัก3 วัน4 วันไปเลยนะครับ ก็คือ work from home นะครับ work from home พี่ชายนะครับ ถามว่า เดี๋ยวนะครับผมจะไล่ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับท่านเก่าๆนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับ หลายท่านท่านวิชัยก็มีท่านสันทัศน์นี่ก็ประจำนะครับลูกค้าประจำผม <laughs> ท่านสันทัศน์เนี่ย ก็หลายท่านอยู่นะ สมชายแท็กซี่นี่น่าจะเป็นคนอุบลนะ ดูเห็นเพื่อนในเฟซด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับหาเงินนะครับตั้งแต่ล็อกดาวน์มานะครับล็อกดาวน์มาก็ เงียบมากนะครับเงียบมาก ผมเนี่ย หาเงินได้วันละ500 500ลงมาตี 5นะครับ500 600 600นี่สูงสุดแล้วนะครับ600นี่สูงสุดแล้ว เติมแก๊สไปก็วันละ300 300นะครับ200กว่านะครับ200กว่า300นะครับ นี่ยังไม่ไล่ค่ากับข้าวนะไล่ค่ากับข้าวก็เหลืออยู่200กว่าบาทนะครับ รถ <laughs> เพิ่งเอามา งวดสองงวดก็เริ่มหาลำบากกันนะครับ เถ้าแก่เขาคงเข้าใจนะครับเขาก็คงเข้าใจเฮียเขาคงเข้าใจนะครับว่าหาลำบากนะครับ ถ้าเถ้าแก่ว่าลูกน้องหาลำบากก็ลองให้เถ้าแก่มาขับเองนะครับ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะครับ <laughs> ลำบากจริงนะครับเขาคงไม่ว่า แต่ถ้าเราเนี่ย ขับรถ ไปกินไปเล่น เขาก็ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ารถไม่ขับอย่างเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จริงนะครับทั้งบ้านเนี่ยบอกไม่ต้องขับอะไรได้ไหมบอกก็คือที่จริงก็ไม่อยากขับนะครับ แต่ บางทีผมก็ไม่อยากอยู่เฉยๆนะครับ หาได้เพราะ 400-500 นะครับ ส่วนเรื่องโควิดนี่ก็จริงๆนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วตรง ที่ใกล้อู่เฮียสมานแล้วนะครับ ผมก็สุ่มเสี่ยงด้วยนะครับ เพราะว่าแฟนลุงแก ติดโควิดนะครับ แฟนลุงแกติดโควิด ผมก็ระวังระวังเอานะครับ ก็ไม่รู้นะครับ รอดูแกว่าแกไปตรวจรอบสองนี่แกจะผลออกมาจะเป็นบวกหรือลบ แต่ว่า ดูแกก่อนนะครับ รอบแรกแกไปตรวจแก เป็นลบนะครับ แฟนแกติดนะครับ ก็คลุกคลีกันในอู่เฮียสมานนี่แหละ <laughs> ไม่ว่าจะอู่เฮียนบก็เหมือนกันนั่นแหละครับคลุกคลีมานะครับ โอ้ยทำไงล่ะท่านเศรษฐกิจทั้งบ้านทั้งต่างจังหวัดเป็นเหมือนกันไหมครับ เป็นเหมือนกันไหม กรุงเทพนี่ลำบากนะครับ ผมให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ผมก็ลำบากนะครับลำบาก รอให้แม่ส่งตะไคร้มะกรูด กระชายมาให้นะครับ แถวกรุงเทพนี่กิโลละ200กว่า300แพงมากนะครับ ดังนั้นแล้วทางบ้านพอหาได้ก็เลยอยากให้ทางบ้านนี่หามาให้นะครับ ทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ผม ไม่มีหรอกครับลูกค้า ไม่มีออกมาตั้งแต่ตี 5วันนี้ได้เงิน500 500 500เติมแก๊สก็จะประมาณ200 300นะครับ รถผมเนี่ย ถ้า LPG เนี่ยถ้าวิ่งไป100กิโลเนี่ย ก็จะเติมไปประมาณ230บาทนะครับ เกินไปกิโลนิดๆนะครับ กิโลนิดๆแต่ถ้าจอดอย่างเงี้ย3ชั่วโมงแล้วเนี่ย น่าจะหนักนะครับ น่าจะหนักนะวันนี้ <laughs> เต็มถังก็ถัง58นะครับ เต็มถังรถผมเนี่ย LPG นี่จะเป็น ก็จะประมาณ620บาท ไม่เกิน630บาทแบบเต็มที่แล้ว แต่ดูหน่วยของลิตรเข้าเต็มถังได้แค่56แต่ถังเป็นเบอร์58มันก็อาจจะตันอาจจะ เต็มบ้างนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละก็คือเผื่อไว้ด้วยนะครับ ถ้าเต็มถังก็600กว่าบาทถ้าวันหนึ่งเนี่ย วิ่งให้600นี่คุณไม่เหลือนะ แต่ว่า ผมวิ่ง2วัน3วันถึงจะหมดวันที่3ค่อยเติมนะครับ <laughs> มันไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะครับ ก็จอดอยู่วิภาวดีเนี่ยโล่งโจ้งเลยนะครับ โล่งเลยฝั่งนี้นะครับ เป็นวิภาวดีขาเข้านะครับ นี่ก็จะเข้าชั่วโมงที่3แล้ว กะว่าจะเอาสักเที่ยวได้จอดแล้วก็ต้องจอดนะครับ ร่อนผมร่อนมาแล้วนะครับ เมื่อเช้าถึงบ่ายอะไรก็ไม่มีผู้โดยสารนะครับ สายร่อนนี่ก็ เจ๊งไปหลายคัน เมื่อเช้าไปอู่แถว ปั๊ม NGV นะครับเอารถไปล้างแถวแยกบางสีทองบางกรวยนะครับ จอดเต็มครับสหกรณ์แท็กซี่ไทยนะครับจอดเต็มเหมือนกันนะครับปั๊ม NGV นะครับ ถ้าเลยไปอีกเลยแยกบางสีทองไปอีกนะครับยูเทิร์นมาปั๊ม LPG มันจะเป็นสหกรณ์ของราชพฤกษ์นะครับ ราชพฤกษ์กับบวรนะครับ นั่นก็ ล้นปั๊มออกมาข้างถนนเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่มีคนเช่านะครับ ไม่มีคนเช่า นะครับ สำหรับ ที่ผมเคยพูดคลิปก่อนๆนะครับ ว่า แท็กซี่เจ๊งแน่มันก็จริงๆโดยคลิปก่อนๆนี้ก็นู้นนะประมาณ6 เดือนให้หลังนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะ แท็กซี่เพื่อนร่วมงานนะครับ ผมไม่ได้ว่าเขานะครับ ขอทานก็ยังลำบากเลยครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีคนออก ขอทานก็ต้องหากินกับเราเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราลำบากทุกคนนะครับ กินอยู่ก็ หากินก็ลำบากนะครับอยากกินพวกหมูสดอะไรนี่ก็ หนักนะครับ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ลูกพี่นบด้วยนะครับ ลูกพี่นบนี่ก็พะวงนะครับ เพราะว่าแฟนลุงแกติดโควิด ลูกพี่นี่เป็นเบาหวานความดันนะครับ เบาหวานความดันแกไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็แกก็กลัวด้วยนะครับ ถ้าติดก็ต้องติดด้วยกันหมดไม่ว่าเพื่อนนะครับ ปู่เฮียสมานผมก็เหมือนกันนะครับสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ถามว่าผมรักษาตัวเองยังไง ผมก็ไม่ได้รักษาอะไรหรอกครับ ก็ฉีดวัคซีนนั่นแหละที่ผมพูดให้ฟังนั่นแหละ ไม่มีเกรดนั่นแหละครับ <laughs> แล้วก็กิน ฟ้าทลายโจรนะครับ2 วันเม็ดนะครับ แล้วก็ ดื่มน้ำคลอโรฟิลนะครับ แทนน้ำเปล่าผสมกินนะครับ แต่ดีนะครับผมไม่ได้ใช้เครื่องกรองน้ำนะครับ ผมเติมแก๊สเนี่ย เขาจะมีน้ำมาให้ด้วยนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ จริงๆก็มีเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วแหละที่ห้องนะครับ ก็ไม่ได้ กินน้ำแก๊สเติมแก๊สนี่ดีกว่านะครับ น่าจะมีคุณภาพกว่านะครับ มีท่านหนึ่งนะครับ มี ท่านหนึ่งเข้ามานะครับ โอ้โห เข้ามาคอมเมนต์ด่าผมนะครับ ผมพูดตรงเลยว่าผมขี้โม้ขี้คุยนะครับ ว่าหาเงินอย่างนั้นเนี่ยคือเขาน่ะ เข้ามาอ่านเข้ามาคอมเมนต์ผมมาด่าผมเนี่ย ด่าได้เสียหายเนี่ย ผมบล็อกแล้วนะผมบล็อกเขาแล้วนะครับ ผมลบเลยนะครับบล็อกเลยนะครับ คือเขาอ่านผมนะ เขาไม่ดูคลิปเลยว่าวันที่เท่าไหร่ผมลงคลิป ไล่ด่านะเหมือนคนปัญญาอ่อนนะครับผมพูดเลย คือไม่ดูคลิปนะครับ ไม่ดูคลิปผมเลยนะครับ ชื่ออะไรนี่แหละ คลิปนั้นเป็นคลิปที่ว่าผมรายรับรายจ่ายรายได้ของแต่ละเดือน หลังประมาณสัก 4-5 คลิปนะครับ โอ้โหไล่ด่าผมพูดไม่เพราะเลยนะครับ ตัวสัตว์นี่มาเต็มตัวเลย หน้านั้นหน้านี้คือพูดเรื่องเพื่ออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะครับ แล้วมาด่าผมแล้ว ไม่อ่านเลยว่าผมลงวันที่ผมหาเงินวันที่เท่าไหร่ แล้วตั้งแต่พุ่งคลิปหลังๆมาในล็อกดาวน์มานี่ผมหาเงินได้ไหมโอ้โหนี่เล่นด่าแบบบรรลัยเลยนะครับ แล้วก็วันก่อนเห็นสมาชิกนะครับโทรเข้ามาถามว่ารับซื้อแท็กซี่ไหมโอ้ผมไม่ได้รับซื้อแท็กซี่นะครับ ผมไม่ใช่เถ้าแก่นะครับ ผมเป็นแค่ แท็กซี่ไทยออนทัวร์ที่ขับแท็กซี่ให้สมาชิกท่านได้ดูในกรุงเทพนะครับในกรุงเทพนะครับ ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้โหล้างรถมาเมื่อเช้านี่ <laughs> ทีนี้ตอนเช้ามันจะเป็นด่างๆนะครับทีนี้ <laughs> วิ่งไปจับฝุ่นมาแล้วก็มาจิตฝนเนี่ย นะครับก็ต้องล้างนะครับส่วนที่ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ ท่านสมาชิกที่ขับแท็กซี่นะครับหรือว่ารถบ้านนะครับ ตรงรามอินทราซอย8นะครับเข้าไปได้เลยนะครับปั๊มพีทีนะครับฉีดฟรีนะครับฉีดฟรี ส่วน คันหน้าเข้าไปแล้ว โอ้ แกไม่ได้ผู้โดยสารแกขับหนีเลยนะครับ โอ้ แกคงเหนื่อยหน่าย <laughs> ส่วนผมก็ตื้อครับผมไม่ได้เที่ยวนี้ผมไม่ไปแน่นอนนะครับแกขับหนีเลยนะครับจอดด้วยกัน3 ชั่วโมงเมื่อกี้สีชมพูนะครับ แกรับงานหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เปิดหน้าจอรับงานนะครับแอปไม่ขึ้น2 วันแล้วครับแอปงานไม่ขึ้น2 วันแล้ว ก็คือว่าลูกค้าเขาไม่ออกจากบ้านนะครับเขาไม่ออกจากบ้านก็เลย หลายๆอย่าง เศรษฐกิจปลายเดือนด้วยอย่างเงี้ย แล้ววันหยุดทำงานอย่างเงี้ย เขาถูกลดเงินเดือนอย่างเงี้ย เขาจะเอาเงินที่ไหนมานั่งแท็กซี่ถ้าเขาไม่จำเป็นใช่ไหมล่ะท่าน ง่ายๆนะครับเราก็หากินกับผู้โดยสาร ท่านนะครับท่านก็ทำงานท่านไม่มีรายได้ท่านไม่ขึ้นรถผมผมก็ไม่มีรายได้นะครับ โอ้ก็ลำบากนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณน้าพี่ป้าน้าอาทางบ้านนะครับ ที่เป็นห่วงลูกนะครับที่เป็นห่วงผมนะครับ ผมก็เป็นห่วง FC ทุกท่านนะครับ ผมก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ท่านที่ทำงานนะครับ ท่านที่เป็นหนี้นะครับก็สู้ๆนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับหนี้สินก็พักเอานะครับ ผมก็มีหนี้มีสินแล้วเริ่มมีหนี้มีสินแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ทุกคนนะครับมีหนี้มีสินนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าเรา หนี้สินมากหนี้สินน้อยนะครับฝนลงเม็ดเห็นไหมเมื่อกี้ผมพูดมันแดดร้อน30 37นั่งอยู่ในรถ นี่ยังอยู่35นะครับฝนตก ก็ตกจะได้ไม่ร้อนนะครับผมว่าผมได้เที่ยวนี้ผมจะ เข้าบ้านเลยหรือเปล่าโอ้เรียกแล้วครับเรียกแล้วครับ สวมแมสคุยกับท่านอยู่เดินออกมาโน่นปากซอยโน่นสวมแมสก่อน เหมือนโจรเลยทีนี้ ถามดูว่าแกจะไปไหน กำลังคุยกับท่านเมื่อกี้เนี่ย
สนามบินน้ำเนี่ย
ไปไหนนะครับ
สนามบินน้ำ
สนามบินน้ำตรงกองฉลากเนาะ
ตรงกองฉลากเลย
กองฉลากเลย
มัดไว้มัดไว้
จอดแถบซ้ายจอดสุดรั้วนั่น
ซ้ายนะครับ
แถบซ้ายแถบซ้าย
ไม่ต้องกลับรถนะ
กลับดีกลับไปรถเป็นอย่าง
กลับก็ได้ครับแป๊บใกล้ๆเองนะเดี๋ยวลงก็ได้
เที่ยวหลงคนในรถ
เขากั้นไว้งอตรงนี้นิดเดียวอันตราย
กลับรถ
กลับรถ
ครับ
บ้านข้างห่างข้างขึ้นห่าง
โอเค
โอเค
ไหนเนาะ
จอดได้เลยบัตรจอดรถจอดไหนก็ได้บัตร
ทางเข้านั่นแหละ เราจะได้เดินสบายสบาย
อ้าว จอด
โอเคครับ 125 บาทครับ
นี่เปียกเลย
ขอบคุณครับโชคดีครับ
เจ้า
ก็ ส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์เงินด้วยนะครับ มิเตอร์ขึ้น 125 บาทนะครับแป๊บเดียวรถไม่ติดนะครับโล่งนะครับวิ่งออก วิภาวดีเลี้ยวซ้ายเกษตรกลับรถบนอุโมงค์ ข้ามแยกพงเพชรแครายเลี้ยวขวาสนามบินน้ำเลี้ยวซ้ายกลับรถมาถึงนะครับ125 บาทแป๊บเดียวนะครับ ท่านก็คงรู้นะกองฉลากนะครับสงสัยเขามารับลอตเตอรี่นะครับไปขายนะครับ พูดออกทางเลยๆนั่นแหละครับ ก็ได้125 บาทแต่ว่ายังจะวิ่งไปต่ออยู่ผมว่าผมจะไปจอดแถวหน้าพันทิพย์หน้าเดอะมอลล์วิ่งผ่านมาก็ ไม่มีคนหรอกครับไม่มีคนไม่มีรถเพราะว่าห้างเขาปิดนะครับ ห้างเขาปิดนะครับ ถ้าห้างปิดท่านก็ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าท่านจะไปหาเงินที่ไหนนะครับเพราะเราก็หากินกับห้างอยู่แล้วนะครับแล้วท่านก็รู้ขับแท็กซี่นะครับ ลูกค้าผู้โดยสารก็ไม่มีนะครับไม่รู้เขาจะมาเที่ยวหาอะไรนะครับ มีแต่ของกินของใช้ธรรมดาเสื้อผ้าก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาไม่เปิดนะครับโรงหนังเขาก็ไม่เปิดนะครับ นั้นแล้ว ไม่ต้องไปหาผู้โดยสาร ตามห้างแต่ว่าก็ต้องจอดตามป้ายรถเมล์ก็คือว่าจอดรอจังหวะลงรถเมล์แล้วก็ต่อรถเมล์เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ต้องนานนะครับ ท่านที่ขับแท็กซี่นะครับทุกวันนี้เวลานี้นะครับ ท่านคิดว่าท่านจะรอ10นาที15นาทีแล้วได้ออกไม่มีนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นชั่วโมงแล้วครับท่านต่อคิว2ชั่วโมงแล้วแต่จังหวะนะครับอย่างผมเมื่อกี้ก็3ชั่วโมงนะครับก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอนะครับถ้าท่านไม่รอก็ ไม่ได้นะครับถ้าท่านไปร่อนนี่ท่านก็สิ้นเปลืองประหยัด พลังงานเราไว้นะครับไปร่อนเราไม่ได้นี่มันก็เสียความรู้สึกเราอยู่แล้วล่ะครับ นะครับ ผมให้กำลังใจท่านท่านหนึ่งนะครับ เขาคงดูคลิปผมอยู่นะครับผมก็ให้กำลังใจคุณแล้วกันนะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมอยู่ไม่ว่านะครับผมก็รู้ว่าคุณลำบากนะครับ ผมให้กำลังใจคุณนะคุณนายนะครับ กำลังใจเขานะครับเราลำบากเขาก็คงลำบากเหมือนกันนะครับ ถ้า ยังไงก็ขอติดต่อมาด้วยถ้าลำบากนะครับผมก็พอช่วยได้ก็ช่วยนะครับ ผมคงไม่เอ่ยชื่อนะครับว่าใครนะครับผมคงรู้ตัวเขานะครับ เรื่องรถนะครับ เรื่องรถผมไม่ได้ซื้อรถนะครับ บอกไปแล้วคนแรกนะครับ ก็ มีท่านสมาชิกโทรเข้ามาถามนะครับอู่เฮียนพเฮียนพเขาไม่ได้ซื้อนะครับรถแกจะขายรถนะครับรถแกเหลืออยู่3 ปีอ้าวถอยมาทำไมลูกพี่ผมจอดทำคลิปครับผมไม่ได้จอดรับผู้โดยสารถอยมาข้างหน้าผมนะครับแท็กซี่ด้วยกันนี่แหละเขาคิดว่าผมจะจอดมั้งผม กะว่าจะลงไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อกี้นี่ เสียดายตังค์นะครับกลัวนะครับใกล้ๆหวยออกก่อนขอฟันอีกฝันเห็นตะขาบเมื่อคืนนี้ฝันเห็นตะขาบตะขาบมาไต่ตัวเบิ่มเลยนะครับตอนเช้าๆรับกระเทยตัวเบิ่มเลยนะครับโหจับรูปขาในมือตีเลยนะมาจับขาทำไมบอก นะครับที่ไหนได้ตื่นเช้ามาเจอกระเทยนะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับพูดคุยแล้วก็นั่ง รับผู้โดยสารไปด้วยคุยกับท่านไปด้วยนะครับอยู่แถวสนามบินน้ำประมาณสัก 4-5 โมงนี่แหละผมก็จะเข้าบ้านก็ได้500กว่าบาทนะครับวันนี้500เกือบ600นะครับเติมแก๊สเติมอะไรเสร็จก็หักอยู่ก็เลยอยู่ประมาณสัก300นี่แหละครับ นะเดี๋ยวประมาณสัก300ก็ยังดีค่างวดให้เขานะครับ งวดก่อนก็ให้ไม่เต็มนะครับเฮียนวนพนะครับเฮียวนพคงไม่ว่านะครับ <laughs> อูอื่นนะครับน้องๆเนี่ย FC ในซอยวิภาวดี 7เนี่ย ไม่ไปนะครับตอนนี้หยุดหมดนะครับหยุดหมดนะครับมีผมเนี่ยบ้าอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> กะจะไปดูลอตเตอรี่ซะว่าเนี่ยครับกองฉลากอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับผมวิ่งเลยมานะครับท่านใดจะมาขึ้นรางวัลที่1มาได้เลยนะครับ ถนนสนามบินน้ำนะครับอยู่แถว ถนนติวานนท์นะครับถ้าท่านไม่รู้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับคิดไม่แพงหรอกครับ ราคามิเตอร์นะครับท่านที่จะมาขึ้นรางวัลที่1ที่เหลือแล้วแต่น้ำใจนะครับแล้วแต่น้ำใจเนาะ <laughs> พูดเล่นนะครับท่านใดที่มาที่ท่านมีรู้ทางที่ท่านที่มาต่างจังหวัดนะครับ ผมพอช่วยแนะนำได้ผมก็แนะนำได้นะครับ เบอร์โทรนะครับผมไว้ให้เป็นเฉพาะ เรียกหรือว่าเนื้อหาสาระ นะครับ ไม่ใช่ว่า5 ทุ่ม 6 ทุ่มโทรมาก็ไม่ใช่นะครับผมหลับผมนอนแล้วนะครับ ท่านให้ท่านโทรมา เป็นเวลานิดนึงนะครับเวลาผมขับรถคือเช้า บ่ายนะครับ5 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> เรื่องอื่นแล้วนะครับ เนาะครับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะครับ ก็เกี่ยวกับโควิดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับทุกท่านนะครับที่ท้อ ท่านที่อยู่ในกรุงเทพอาชีพแท็กซี่ ทำงานโรงงานบริษัทออฟฟิศทุกคนนะครับค้าขายนะครับค้าขายก็มีนะครับ FC ผม ต่างประเทศก็สบายหน่อยนะครับ FC ต่างประเทศก็เยอะนะครับไต้หวันเกาหลีก็มีนะครับ <laughs> ก็ สู้ๆนะครับทุกคนนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับผมให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บโควิดหายไปจากประเทศเราไวๆนะครับ ขอให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นให้ไวๆนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ดูแลเท่าที่ดูแลได้นะครับ แล้วก็ให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา บันดาลให้รักษาทุกๆท่านนะครับ ทุกท่านที่ไม่ใช่ FC ผม ผมก็ท่านคือคนไทยเหมือนกันนะครับ ท่านก็ลำบากเหมือนกันกับผม ผมก็ลำบากเหมือนกันกับท่าน ฉะนั้นแล้วอาชีพเราต่างกันแค่อาชีพนะครับ เรามาอยู่กรุงเทพเพื่อเงินทุกคนนะครับ เพื่อเงินทุกคนนะครับทำมาหากินเหมือนกัน ต่างกันแค่อาชีพนะครับ ท่านรายได้ลด ผมก็รายได้ลดเหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเราให้กำลังใจกันและกันนะครับ ขอให้พระคุ้มครองทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ด้วยนะครับ ทางเพจ YouTube นะครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีครับ